โอเค
พี่นายมาไกลเกินไปแล้วนะ
ใช่ใช่ครับ
อืม
ต่อไปไปทางนี้ทางขวาทางขวา ทางขวาทางขวา
<laughs> แล้วบอกจะไปตามลูกตัวเองยังพายวงกลมอยู่เลย
มาไปมา เพราะว่าตรงนู้นมันจะเป็นแนวน้ำลึกแล้วครับ
ค่ะ
ตรงนู้นจะเป็นแนวน้ำลึกนะครับ
ไปพายเข้าข้างใน
พายครั้งแรกออกมาไกลเลยนะ
อ่าดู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 พี่เอ็มทางนี้ทางซ้าย ซ้ายอีก ดูดูพี่ดูพี่ อ่าดูพี่เอ็มนะพายพร้อมกัน
อ๋อพ่อพ่อเดี๋ยวชนเรือเขา
อะไรอะไรอ่าโอเค ต่อไปไปทางนี้อีกครับทางขวาอีก เก่งมาก เก่งมากเก่งมากครับน้องชื่อชื่อนายใช่ไหมครับ
นายค่ะ
อ๋อน้องนายเก่งมากครับ ต่อไปไปด้านนี้อีกครับ
พ่อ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 
ดูพี่เอ็มดูพี่เอ็ม
พ่อจะชนลูกพ่อจะชนลูก พ่อพายยังไงเนี่ย
เห็นไหม
อุ้ยชนลูกแล้ว
ต้องงัดงัดจากข้างหลังมาข้างหน้าครับ งัดจากข้างหลังมาข้างหน้า ใช่ต่อไปน้องนายครับทางขวาทางขวา ทางขวาทาง อ่า โอเคครับ เยี่ยมมาก
เจอแล้วมั้ง
ไปไปไป
พี่นายซ่าเหลือเกินนะ
โอเค
พอพายเป็นแล้วก็ยาวเลย
ยอด เดินตามพี่มาเลยนะ ไปต่อไปด้านขวาครับด้านขวา